สวัสดีค่ะ ไผ่จระเข้เลี้ยงค่ะ ตัวนี้เขาขบฟันได้สวยมากเลยนะคะลำนี้ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็อีกลำหนึ่งนะคะตัวนี้ ส่วนลำนี้นะคะเป็นหน่อใหม่ของปีนี้ เขาออกมาใหม่แต่ค่อนข้างที่จะขบฟันได้สวยแล้วก็หลายข้อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยเลยนะคะ ตาออกซ้ายขวา แต่ว่าข้อตรงส่วนที่เป็นส่วนข้อนะคะที่แทงตาออกมาใหม่ก็คือยังไม่เห็นว่าเขาขบฟันนะคะ แต่ว่าสำหรับต้นลำเขาก็คือขบได้สวยมากค่ะ ไผ่จระเข้เลี้ยงสวนธนภัทรสกลนครค่ะ